สมน้ำหน้าโดนกำนันหลอกโดนสุเทพหลอกใช้ ใส่เขาให้ไปกินหญ้าเสียไประวังจะตายรู้ไหมฝั่งตรงข้ามเขาเตรียมมาเด็ดหัวยิงหัวท่าน เราอ่านดูแล้วเอออีนี่มันก็ขยันขยันด่านะ เออมันก็ขยันด่านะเออดูดิมันมันมันทุกข์นะเนี่ยกว่ามันจะด่าเราได้ตั้งสองหน้ากระดาษเนี่ยมันทุกข์มากเลยนะ แล้วมันจะรู้ไหมเนี่ยเราอ่านแล้วเราสมเพชมันเนี่ยเราไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ยมันจะรู้ไหมถ้ามันรู้เนี่ยมันกระอักเลือดตายแล้วเนี่ยอะไรวะกูด่ามึงตั้งนานนี่มึงหนังหนามากเลยกูไม่ไม่เห็นมึงทุกข์อะไรกับกูเลย เอ้า เฉยๆไม่รู้สึกอะไรมีคนเขามาบอกว่าภาพชาวบ้านเขาด่าเออนักข่าวก็บอกลุงปู่ รับเงินนะรับได้แล้วทำไมต้องไปนับให้เขาดูอ้าวมันสะใจอะโว้ย ภาพมันไม่ดีภาพอะไร ภาพหลวงปู่มันจะไม่ดีกูมีคนมีภาพกับเขาที่ไหนกูไม่มีต้นทุนกูไม่มีภาพอะไรภาพของกูก็เป็นอย่างที่กูเป็นนี่แหละ จะให้กูมาเสแสร้งใส่หน้ากากแกล้งทำดีอ่ะแล้วกูจะรู้ไหมว่าเงินมันให้กูครบไม่ครบ เอาให้คนอื่นนะเอาคนอื่นเขาไม่ได้ให้เดี๋ยวเขาให้กู เอาไปให้คนอื่นเดี๋ยวก็เจอข้อหามาตบทรัพย์คนอื่นก็ต้องติดคุกเอาถ้ากูนับนี่กูติดคุกคนเดียวกูยอมรับได้หลวงปู่คิดแบบนี้ที่ไม่ให้คนอื่นนับพอนับเสร็จแล้วเราจึงจะส่งให้คนอื่นเพราะเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของเงินเงินก็ไม่ได้อยู่กับเราเอาเป็นว่าถ้าจะเสียเรายอมเสียถ้าจะได้ให้คนอื่นเขาได้ไปเถอะ แล้วมันสบายใจ คิดเท่านี้ก็สบายใจแล้วไม่เห็นต้องเป็นอะไรหลวงปู่นี่นะมันยิ่งกว่าธุลีดินอีก คิดเสมอว่าตัวเองเนี่ยมีคุณค่า ด้อย ด้อยยิ่งกว่าธุลีดินไม่ได้ยิ่งใหญ่อหังการมมังการยะโสอวดดีเพราะหลวงปู่รู้ดีว่าคนที่อยู่ในท่ามกลางมวลมหาประชาชนเนี่ยจะอาจหาญโอ้โหจะพองขนจะกำเริบเสบสารถ้าติดตามคำเขียนหลวงปู่เนี่ยลองไปไปไปค้นดูได้เลยหลวงปู่จะเขียนเตือนแกนนำทั้งหลายเลยว่าการอยู่ในแวดวงของมวลมหาประชาชนเนี่ยมันจะดูจะอลังการยิ่งใหญ่มีอำนาจมหาศาลระวังให้ดีตัวเราจะใหญ่กว่าคนอื่นแล้วสุดท้ายเราจะทำเพื่อตัวเราไม่ใช่เพื่อคนอื่น ไม่เชื่อลองไปดูคำข้อเขียนเก่าๆใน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 อินเทอร์เน็ตที่หลวงปู่เขียนให้ลูกศิษย์เขาไปลง ไปดูได้เลยว่าหลวงปู่เขียนเตือนเขาอย่างไรไม่งั้นหลวงปู่ก็จะไม่เป็นอย่างนั้น แล้วถามว่า ไม่เป็นอย่างนั้นเราจะเป็นอะไรก็เป็นอย่างที่หลวงปู่จะเป็นแต่ไม่เป็นอย่างที่คนอื่นอยากให้เป็น จบ
ปุจฉา
วิสัชนา
คำถามในเฟซเขียนว่า หลับเถิดลูกหลานข้าปู่จะใช้สติปัญญารบเพื่อบูชาพระคุณแผ่นดิน ขอลูกๆจงนิทราปู่จะพาชัยชนะมาสู่แผ่นดินทำไมหลวงปู่ถึงให้ลูกหลานหลับครับแทนที่จะให้ออกมาช่วย
เกรงใจ เขาพูดให้ไว้อะไรคนตาย เมื่อวานทำบุญอะไรล่ะ โหปัญญานะ ช่างนิ่มเสียเหลือเกิน หลวงปู่เขียน นรชาติวางวายมลายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วทั้งชั่วดีประดับไว้ในโลกาก็เห็นชัดๆว่ามันตาย เขาหลวงปู่เขียนไว้อะไรคนตายยี่สิบเอ็ดศพ มันเลยโอ้โหจะหลับเป็นอาชีพนะ เข้าใจคิด นิ่มแต่จริงๆ นี่ต้องแต่ติดเชื้อปูมาเนี่ย เออ เอาเอาพอพอพอพูดไปเดี๋ยวเข้าตัวใหญ่ไปเป็นเรื่อง จบ
ปุจฉา
วิสัชนา
ที่หลวงปู่จะกำหนดให้นักการเมืองข้าราชการต้องมีศีลธรรมแต่พอมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้องทีไรศีลธรรมแตกเสมอ หลวงปู่จะมีวิธีการอย่างไรไม่ให้ศีลแตกครับ
อืมเรื่องนี้น่าคิดเหมือนกันแม้แต่นักบวชก็ติดเหยื่อ ติดเหยื่อ ติดยึด แล้วก็ติดยก ติดเหยื่อติดยึดแล้วก็ติดยกนักบวชนี่ชอบมีคนเขายก โอ้พระเดชพระคุณครับขอขอนิมนต์ครับโอ้โห พระเดชพระคุณมารถคันเบ้อเร่อครับอะไรอย่างเงี้ย ติดยก ติดยึดคือยึดในรูปแบบเก่าๆเดิมๆไม่มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขพัฒนาให้เข้ากับสถานการณ์สิ่งแวดล้อมและเหตุผล ติดเหยื่อคือใครเขาถวายอะไรมาก็ดีหมดไอ้คนไม่ถวายเลวหมดหรือไม่เลวก็ไม่มองหน้ามัน ประมาณนั้น นักการเมืองถ้ามันนักนักการกฎนักศาสนายังเป็นอย่างนี้แล้วนักการเมืองมันจะเหลืออะไร เราก็ต้องหาวิธีทำไงเลย ต้องฉีดวัคซีนเข้าไปเยอะๆเริ่มตั้งแต่สอนตั้งแต่เด็กๆอนุบาลขึ้นมาเราคงไม่มุ่งหวังให้คนที่มันใกล้ตายแล้วล่ะ มันคงจะแก่เกินแกงแล้ว สนิมมันขึ้นเกลอะแล้วถ้าเคาะไปเดี๋ยวทะลุ ก็เอาเป็นว่า เราก็ทำกระบวนการปิดกั้นคนพวกนี้เอาไว้ว่าอย่ามายุ่ง อย่ามาสนใจอย่ามาวุ่นวายแล้วก็พยายามผลิต หน่อเนื้อเชื้อพุทธางกูลขึ้นมาใหม่ หน่อเนื้อของบุคคลผู้มีใจ อาสามีจิตอาสาใจเสียสละแล้วแบ่งปันขึ้นมาใหม่ให้เข้ามาทำหน้าที่ทางการเมือง อย่างชนิดมีจิตอาสาบริสุทธิ์ไม่เห็นแก่ลาภสักการะและเห็นแก่ได้อย่างนี้เป็นต้น นะมันทำได้มันทำได้อย่าอย่ามุ่งหวังว่าอย่าไปคิดว่าโอ้โหมันจะทำได้หรือมันจะยาก ถ้าคิดยากเนี่ยหลวงปู่จะเป็นคนที่ไม่ทำร้ายจิตใจตัวเองแบบนั้น สิ่งที่คิดได้คือสิ่งที่ทำได้สิ่งที่ทำได้คือสิ่งที่พูดได้คิดพูดทำเรื่องเดียวกันชั่วชีวิตงั้นชีวิตหลวงปู่เลยไม่มีคำว่าคิดแล้วทำไม่ได้ไม่มี เนี่ยนี่เรื่องจริง จบ
ปุจฉา
วิสัชนา
ฆราวาสผู้หญิงที่มีโอกาสมีโอกาสบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์โดยไม่ต้องบวชชีอยู่ที่วัดได้หรือเปล่าเจ้าค่ะ
อืมบรรลุขั้นไหนอะลูก ฆราวาสผู้หญิงมีบรรลุธรรมแล้วมีโอกาสบรรลุธรรมขั้นไหนพระโสดาบัน
เป็นเป็นพระอรหันต์ครับ
อรหันต์เลยเหรอ อรหอยจะมากกว่ามากเลยนะ ส่วนใหญ่จะเห็นแต่อรหอยอรหันต์ไม่ค่อยเจอ อรหอยเยอะมาก เคยมีคนแบบนี้นะหลวงปู่เจ้าข้าดิฉันน่ะนั่งสมาธิไปนิพพานทุกวันเลยจริงเหรออีตอแหลฮะ อะไรกันเป็นพระเป็นเจ้ามาว่าเขาอีตอแหลเอ้าไหนมึงบอกไปนิพพานคำว่าอีตอแหลมึงยังหกไม่ได้เลยแล้วมึงจะไปนิพพานไหน เห็นไหม เจอสวนเข้าไปอีตอแหลมึนไปเลย นิพพานแตกเลย หัวสะพานมึงยังไม่ถึงเลยอีตอแหลจะไปอะไรนิพพาน เพราะคำว่านิพพานมันแปลว่าดับแล้วเย็นอีตอแหลมันจะมีอยู่ในนิพพานไหม ไม่มี คนถึงนิพพานแล้วก็ไม่ยึดถือในสิ่งต่างๆให้เป็นสาระ หรืออสาระ เพราะมันมีอายุไขของมันเช่นนั้นเองคำว่าอีตอแหลมีอายุไขไหมมีเมื่อพูดออกไปหูฟังจิตไม่รับจบ แต่พูดออกไปหูฟังจิตดันรับ ทั้งที่หน้าที่ของจิตมีรับจำคิดรู้คนที่เข้าถึงนิพพานนี่มันต้องเป็นวิเศษจิตคือรู้ก่อนจึงรับคำว่าอีตอแหลเป็นคำชมหรือคำด่า เอาคำด่าแล้วมึงไม่รู้เหรอไปนิพพานมึงไม่รู้เหรอว่ากูด่ามึง เออถ้ากูด่ามึงแล้วมึงดันไม่รู้แล้วก็มาบอกว่าไปนิพพานอย่างนี้ไม่ได้ถ้าด่าแล้วรู้ว่าด่าแล้วไม่รับคำด่าถ้าอย่างนี้ก็ไม่ตอแหลแสดงว่ามึงตอแหลชัดๆ ถ้างั้นเจอหลวงปู่อะ อรหอยทั้งหมดยังไม่เคยเจออรหันต์สักตัว ยังไม่เคยเจอไอ้ที่เขามีจริงๆก็อยู่ในป่าเขาลำเนาไพรเขาไม่ได้อยากออกมารบกวนแล้วมาวุ่นวายอะไรกับชาวบ้านอะไรเพศฆราวาสเนี่ยสภาวะของพระอรหันต์เนี่ยมันอยู่ไม่ได้เกินเจ็ดวันนะ เพราะอะไร เพราะ ไอ้ภาระกรรมของฆราวาสวิสัยเนี่ยมันหนัก แต่ไอ้ภาระกรรมหรือสภาวะของพระอรหันต์นี่มันเบา เหมือนกับปลุยนุ่น เราเอาหินไปถ่วงแล้วมันอยู่ร่วมกันไม่ได้ เออเพราะฉะนั้นอย่ามาต่อ เป็นอรหันต์แหม อรหอยชัดๆจบ
ปุจฉา
วิสัชนา
ต้องการให้หลวงปู่จัดระเบียบการใช้โฟมในการใส่อาหารเนื่องจากโฟมเป็นขยะในการกำจัดยากและเป็นภัยต่อสิ่งแวดล้อม
ทำไงลูกตักใบตองมาให้ทีดิ หรือจะเอาจานก็ไม่มีที่ล้างน้ำก็เปลือง เอาอะไรดีเอา มันมีอะไรที่มันทำแล้วมันไม่เป็นภาวะหรือใส่มือกินดีลูก หรือใส่หม้อแล้วช้อนคนละคันล้อมวงแล้วก็เปิด พูดอะไรที่มันอยู่ในความเป็นจริงหน่อยเถอะ ก็สถานการณ์อย่างนี้มันจะไปทำอะไรได้มากกว่านี้อะลูก ฮะ อยู่กันแบบนี้กลางถนนอย่างนี้จะไปทำอะไรได้มากกว่านี้ มันก็ทำได้แค่นี้อะลูกหรือจะใช้ใบตอง หรือจะใช้จานหรือจะต่างคนต่างเอาถาดหลุมมา และขากลับก็เดินแบกถาดหลุมกลับ หรือจะเอาแบบนั้น ช่วยแนะนำหน่อย แม่พูดเหมือนไม่ได้พูด เออ คิดหน่อยสิลูกคิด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 ถ้าเวลาปกติเออไม่ว่ากันเอาละอยู่วัดหลวงปู่นี่ไม่ใช้โฟมถ้าจะใช้ก็คนอื่นเขามาเลี้ยงเพราะช่วยชามรำไหมันน้อยคนมันมากแต่ล้างทำการล้างก็ลำบากทุกยากน้ำท่าก็หายากอยู่อย่างนี้จะไปเอาน้ำที่ไหนเขามาส่งเป็นรถรถจะแค่จะล้างก็ยังลำบาก ก็ต้องจำเป็นต้องใช้ มันไม่ใช้ด้วยความรู้สึกว่ารุ่มรวยเหลือเฟือหรืออยากแต่มันจำเป็นจำเป็น จบ
ปุจฉา
วิสัชนา
พอดีใช้นามสกุลเดียวกับกิติรัตน์ ณ ระนอง
เอา
หลวงปู่ไปกระทรวงการคลังพรุ่งนี้ช่วยถามเงินที่จะให้ชาวนาแทนด้วยเจ้าค่ะ
อุ้ยมันรู้ว่าหลวงปู่จะไปมันไม่อยู่รอหรอก เอาจริงๆไม่อยู่รอหรอกหรือท่านอยู่รอพรุ่งนี้ ถ้าโอ้เดี๋ยวไปบอกมันก่อนเดี๋ยวมันไปอีก เอาเป็นว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันจบ
ปุจฉา
วิสัชนา
ตั้งแต่ในอดีตช่วงที่ประเทศมีความอ่อนแอก็จะมีกลุ่มคนที่คิดจะแบ่งแยกดินแดน ความคิดของคนกลุ่มพวกนี้จะเป็นการผูกจิตให้คิดแบ่งแยกดินแดนมาจนถึงปัจจุบันชาติหรือไม่
ก็มันไม่ใช่คนไทยไงมันเป็นพวกเขมรพวกพม่ากับชาติมาเกิด เพียงแค่ ใช้ชื่อไทยแต่สายเลือดไม่ใช่ไทยสันดานจิตวิญญาณไม่ใช่ไทยจิตใจไม่ใช่ไทย แต่ชื่อไทยยี่ห้อไทยแต่ไม่ใช่คนไทย มันธรรมชาติ พวกนี้มันต้องเจอป๊อปคอร์น อะไร อะไร ข้าวโพดคั่ว คิดอะไรไปไกลขนาดนั้นอาตมาเป็นพระนโยม จบ
ปุจฉา
วิสัชนา
เรื่องสวนสนามของอาสาสมัคร แปดพัน คนที่พะเยา หลวงปู่คิดว่าจะทำอย่างไรกับมันดีคะ
จะทำยังไงก็เชียร์มันดิปล่อยให้ อธิษฐานว่าขอให้ตะปูทิ่มตีนมันเวลามันตบเท้า จะอะไรกับมันมากมายมันมันมันสวนสนามที่ไหน ที่ไหน พะเยาแล้วที่นี่ที่ไหน แล้วไปเดือดร้อนอะไรกับมัน เออคิดโง่ๆให้มันทุกข์ไปเล่นเปล่าๆไม่สนใจมันหรอก แสดงว่าหยิบแล้วยึดเนี่ยไม่วางเลยเนี่ยโอ้โหต้องแปดพันแล้วแบกมาตั้งไกลขนาดนี้เลย เออฉลาดคิดหน่อยลูกฉลาดคิดหน่อยอย่าไปอะไรให้มันมากนะมันอยากจะทำอะไรก็ปล่อยมันไป เงินไม่ใช่ของพ่อคนแม่เรามันมีเงินทำเราก็ปล่อยมันไปเห็นว่าหมดไปหลายตังค์แล้วเหมือนกันหน้าเหลี่ยมนะปล่อยพวกหลอกกินไปเงี้ย มันเป็นธรรมดาอยากทำอะไรก็ปล่อยมัน อย่าไปเดือดร้อนแทนเขา เว้นแต่ว่ามันจะมาทำให้เราเดือดร้อนเราก็หาวิธีแก้แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาจะไปตีตนก่อนไข้ไม่ถูกต้อง จบ
ปุจฉา
วิสัชนา
ตามที่ลูกได้คุยกับเพื่อนๆเรื่องพลังงานหลายครั้งยังไม่ทราบว่าประเทศไทยเรามีบ่อน้ำมันที่ไหนบ้างความรู้เรื่องนี้ยังไม่เข้าถึงบุคคลทั่วไปทั้งที่เป็นมวลมหาประชาชนเองและคนเสื้อแดงตอนนี้จะมีวิธีใดบ้างที่แจ้งข่าวให้พี่น้องเราทราบเบื้องต้นเพื่อให้พวกเราตื่นตัวในเรื่องของน้ำมันเจ้าค่ะ
นี่ไงวันพุธนี่ไงลูกเขาจะมาสรุปพิมพ์เขียวพระหลวงปู่ให้การบ้านเข้าไปสิบเอ็ด สิบสองข้อว่าทุกคนไปเขียนมาในมุมมองของตนแล้วเดี๋ยวมาหาข้อยุติในโต๊ะ ที่ประชุม แล้วก็จะนำมาเสนอกับพี่น้องประชาชนให้ผู้คนเขารับรู้ว่าวิธีคิดวิธีแก้ปัญหาพลังงานทำอย่างไรในวันพุธที่จะถึงเนี่ย ใจร่มๆเย็นๆแล้วเขาก็จะนำเสนอแล้วก็ส่วนหนึ่งที่เป็นเป็นพิมพ์เขียวพลังงานในความคิดของหลวงปู่ก็ได้เผยแพร่ออกไปทางอินเทอร์เน็ตแล้วซึ่งหลายคนดูแล้วอ่านแล้วก็ชมว่าเป็นเรื่องที่ดีตัวอย่างเช่น ยุติ การสั่งซื้อน้ำมันจากประเทศสิงคโปร์ แต่มาซื้อโดยตรงจากประเทศที่ผลิตน้ำมันแบบ จี ทู จี ไม่ใช่เจี๊ยทูเจี๊ยแบบเจี๊ยกูเจี๊ยอะไรแบบที่เขาทำกันอยู่ทุกวันนี้ ไอ้ จี ทู จี นี่มันก็ไม่จำเป็นต้องซื้อด้วยเงินสดซื้อด้วยการเอาข้าวไปแลกเอามันสำปะหลังไปแลกเอาข้าวโพดไปแลกเอาเอาสินค้าทางการเกษตรของเรามีไปแลกก็จะช่วยทำให้ผ่อนคลายความตึงเครียดในราคาสินค้าเกษตรภายในประเทศเพราะมีทางออกทางระบาย เราก็ซื้อได้ในราคาถูกก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่าถ้าซื้อจากรัสเซียน้ำมันโซล่าเวลานี้นะมันลิตรหนึ่งไม่เกินสิบสองบาทแต่ซื้อจากสิงคโปร์ลิตรถึงยี่สิบเจ็ดบาทดูแล้วมันเจี๊ยทูเจี๊ยขนาดไหนอ่ะ คนไทยก็ใช้กันแบบนี้มานะ เพราะฉะนั้นแก้ได้หรอกปัญหาไม่ยาก มันอยู่ที่เราอยากแก้ไหมอยากแก้ไหม เดี๋ยวก็เขียนพิมพ์เขียวมาแล้วพวกเราเห็นชอบแล้วก็มาช่วยกันลงชื่อ เราจะไม่ให้เสียของการสู้ครั้งนี้ลงชื่อเป็นหางว่าวเลย นะ ชื่อนามสกุลที่อยู่พร้อมเสร็จเพื่ออะไรถึงคราวก็มีกระบวนการปฏิรูปใครก็ตามมาเป็นรัฐบาล คุณต้องทำตามนี้ นะ ไม่งั้น มีทับสอง ไม่งั้นมีทับสองก็บอกแล้วว่าถ้าใครมาเป็นรัฐบาลหลังจากมีชัยชนะแล้วเรายังไม่ไปไหนใช่ไหมพี่น้อง เราจะนอนรอให้แน่ใจก่อนว่าพิมพ์เขียวของเราทุกฉบับได้รับการพิจารณาและยกขึ้นไว้เป็นกฎหมายของชาติเป็นองค์กรอิสระที่เราตั้งใจแล้วสำเร็จประโยชน์ให้ได้ถ้าได้อย่างนี้เราก็จะกลับบ้านกลับวัด เข้าป่า เราจะไม่ยอมเตะหมูเข้าปากหมาเราจะไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบเราเราจะไม่ยอมให้ประเทศชาติต้องตกต่ำอีกต่อไปแล้วและคนไทยต้องจนตรอกไม่รู้จักจบสิ้นเลิกเสียทีพอได้แล้ว ไม่เสียรู้อีกแล้วต่อไปนี้จบ
ปุจฉา
วิสัชนา
ขอให้อบรมจริยธรรมคุณธรรมให้พ่อค้าแม่ค้าด้วยเงินกู้กยศของนักเรียนนักศึกษาขณะนี้รัฐบาลดำเนินการอย่างไรบ้างครับ
ไม่มีเขาตัดทิ้งแล้ว เงินจะจ่ายชาวนายังไม่มีแล้วมันจะเอากยศที่ไหนมาจ่าย เออไม่มีเขาตัดทิ้งแล้วก็มีแต่ไล่ตามทวงหนี้หนี้เก่าๆก็ยังไม่ได้หนี้ใหม่ก็ไม่มีจะให้ ตอนนี้รัฐบาลก็ตกที่นั่งลำบากด้วยเหตุผลว่ากฎหมายเรื่องรับเรื่องก่อร่างสร้างเปิดสภาประชุมสภาวิสามัญตัวเองทำไม่ได้อำนาจในการปกครองก็ไม่มีแล้ว ดูว่าพรุ่งนี้รัฐบาลจะทำหน้าไหนเป็นวันทำการ จะมีโอกาสไปประชุมรัฐมนตรีเถื่อนอยู่ไหมต้องเรียกว่ารัฐมนตรีเถื่อนแล้วเพราะว่าไม่มีอำนาจตามกฎหมาย อย่างทู่ซีหน้าด้านที่จะอยู่ต่อไปในการบริหารราชการแผ่นดินหรือไม่ ทีนี้ก็ต้องเป็นตาต่อตาตัวต่อตัวตีนต่อตีนแล้วก็ฟันต่อฟันแล้วล่ะ ตาต่อตาตัวต่อตัวตีนต่อตีนแล้วก็ฟันต่อฟันแล้ว เขาก็จะต้องไม่สนใจกฎหมายแล้วก็ต้องไปปลุกระดมมวลชนมาอารักขาเขา แต่เราก็จะไม่ทำอะไรเราก็จะนอนรอให้มันแห้งตายไปเพราะมันต้องตายแน่ๆอยู่แล้ว เพราะความไม่ชอบธรรมมันเกิดขึ้นทุกองค์กรโดยเฉพาะข้าราชการก็จะไม่ยอมศิโรราบแล้วก้มหัวรับใช้ก็ฝากเสียงนี้ไปยังพี่น้อง ลูกหลาน ข้าราชการทุกมวลหมู่ ทุกกรมกองว่า ตอนนี้รัฐบาลไม่สามารถเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญได้ก็ถือว่าไม่มีอำนาจในการปกครองประเทศแล้ว คุณไม่จำเป็นจะต้องก้มหัวรับใช้รัฐบาลชุดนี้อีกต่อไปแล้วเพราะเขาหมดสิทธิ์ตามกฎหมายแล้ว ถ้าคุณยังก้มหัวอยู่ยังรับใช้อยู่ก็แสดงว่าคุณตั้งใจทำผิดกฎหมายคำสั่งใดๆที่มิชอบจากรัฐบาลแล้วคุณรับมาเท่ากับว่าคุณละเมิดกฎหมายฉันจะตามเช็คบิลคุณ เอานี่บอกตรงๆบอกไปเลย นี่กำลังรวบรวมหลักฐานไอ้สปสปปเสื้อแดงนะนะประเทศเสื้อแดงเนี่ยนะ กำลังรวบรวมหลักฐาน จะเล่นงานตั้งแต่เฮียธาริตลงไปยันนู่นเลยตำรวจบ้านตำรวจระดับล่างผู้ว่าราชการจังหวัดที่ปล่อยปละละเลยให้คนเหล่านี้คนเถื่อนคนถ่อยเหล่านี้มาทำ ทำการจาบจ้วง ทำให้บ้านเมืองแตกแยกไม่ได้ กบฏชัดๆไม่เห็นยัดข้อหาให้แต่เราเนี่ยยังไม่ได้แบ่งแยกดินแดนไหนเลยมันก็ยัดข้อหากบฏให้แสดงว่าเลือกปฏิบัติคุณธาริต เตรียมตัวเอาไว้ให้ดี จบ
ปุจฉา
วิสัชนานี้ไม่จบไม่เลิกอะไรเลยเนี่ยก็ถามกันไปเรื่อยๆอะไรไปเรื่อยๆเอาเหลืออีกสองข้อนะเหลืออีกสองข้อ
ผมเป็นตำรวจตระเวนชายแดนที่เขาพระวิหาร
อืม
เมื่อคืนผมฝันว่ามีทหารแต่งชุดแดงดำเหลืองพร้อมรถถังล้อมรอบเวทีลุงกำนัน
อืม
พอได้ฟังหลวงปู่พูดถึงลุงกำนันตรงกับที่ผมฝันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ครับ
อ้าว ก็มาถามฉันทำไมไปถามลุงกำนันที่จะจริงไม่จริงฉันอยู่ที่นี่จะไปรู้ได้ยังไงก็ได้แต่แค่บอกด้วยความเป็นห่วงเขาก็เตือนไปแล้วเตือนไปแล้วว่าต้องระวังเพราะคุณไป ไปโดนเขาล้อมกรอบก็คือโดนเขาหลอกไปปิดประตูตีแมวเลยนั่นน่ะ เนี่ยจะปีนรั้วหนีก็ไม่ทันนั่นน่ะ แค่เขาปิดทางเข้าออกทั้งหมดล้อมคนละด้านเท่านั้นไปไหนไม่เป็นเลยนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เนี่ยคิดว่าคนดีผีคุ้มอยู่แล้วเราก็เอาใจช่วย วันนั้นลุงกำนันแกไปที่โน่นหลวงปู่ยังแวบไปช่วยแกหน่อยนึงเลยไม่เป็นไร เออ เออไปที่อะไรนะสตช เออแกโทรมาหลวงปู่ครับผมต้องขออภัยเมื่อกลางวันนี้ เออผมเห็นแวบๆผมขึ้นเวทีแล้วไปเห็นหลวงปู่ ก็หันไปทีหายไปแล้ว อ๋อไม่เป็นไรหรอกฉันห่วงคุณเพราะได้ยินว่าบนหลังคาตึกนะเขาเอาชุดดำไปซุ่มรอจะเด็ดหัวคุณซึ่งไม่ใช่คนที่ผบ.ตร.รู้จักด้วย เออฉันก็เลยไปปรากฏให้มันเห็นแวบๆแต่ที่จริงเรานอนอยู่ <laughs> ที่จริงเราอยู่ที่นี่ เออเขาเห็นเราไปแวบๆอยู่ตรงนั้นเลยว่าเออฉันเป็นห่วงคุณน่ะฉันไม่อยากให้คุณต้องได้รับอันตรายก็เลยไปเตือนมันหน่อยว่าเฮ้ยกูอยู่นี่นะกูรู้นะมึงทำอะไรอ่ะ เออไปไปกำลาบไปขู่มันหน่อยนึงเท่านั้นเอง แล้วก็โทรมาขอบคุณอ้าวจบ
ปุจฉาสุดท้ายครับหลวงปู่ก่อนที่จะรับปัจจัยทุกคนคิดปฏิรูปคนอื่นทำไมถึงไม่คิดปฏิรูปตัวเองบ้าง
วิสัชนา อ้าวนี่ก็กำลังปฏิรูปมันอยู่ไง โอ้โหมาถึงนี่แล้วก็ถือว่าปฏิรูปตั้งเยอะแล้ว คนเราปกตินี่นะอยู่บ้านเนี่ยสบายไหม นอนห้องแอร์ฟูกนิ่มๆแล้วมานอนกลางถนนเนี่ยไม่ปฏิรูปแล้วเรียกว่าอะไรจ๊ะ มีสมองหรือเปล่าที่ถามเนี่ย เออ เขาก็ถือว่าเสียสละแล้วเขาก็ปฏิรูปได้ขนาดนี้แล้วมีใครจะทนได้ขนาดนี้เนี่ยฉันเนี่ยคิดถึงแม่แม่จะต้องมาหาฉันเองเลยเชื่อถือว่าฉันก็ปฏิรูปแล้วนะเนี่ยเสียสละแล้วนะเดือนกว่าๆเนี่ยคุณรู้ไหมที่วัดเนี่ยไม่มีใครคุมงานเนี่ยป่านนี้เนี่ยคนงานสามร้อยสี่ร้อยคนเนี่ยมันนอนกินเงินสบายไม่ต้องทำงานให้ฉันแล้วอย่างนี้ไม่เรียกว่าปฏิรูปแล้วเรียกว่าอะไรจ๊ะ